สวัสดีค่ะ น้องๆทุกๆคนนะคะ น้องๆป .6 นะคะ ที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าม.1 นะคะ คลิปนี้ครูก็จะมาเฉลยนะคะ ข้อสอบ Pre-test โรงเรียนจุฬาภรณ์นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ PCSHS นะคะ Science Mathematics ค่ะ Test 2025 นะคะนะภายในที่สอบปีนี้ไปนั่นเองค่ะ ตรงนี้ครูเฉลยมาถึงข้อที่ 2 แล้วนะคะ ข้อที่ 2 โจทย์ถามว่า เมื่อสังเกตและบันทึกภาพลักษณะของดวงจันทร์ในช่วงเดือนเมษายน ได้ผลดังตารางต่อไปนี้นะคะ ครั้งที่ 1 บันทึกค่ะ มีครั้งที่ 1 2 3 4 5 ตามต่อไปนี้นะคะ ภาพดวงจันทร์ค่ะอันนี้วันที่1เนี่ยเป็นวันจันทร์เพ็ญส่วนวันที่ 5 นั้นเป็นวันจันทร์ดับถูกไหมคะ โจทย์ถามว่าถ้าเริ่มบันทึกภาพครั้งที่ 1 ในวันที่ 3 เมษายน ภาพดวงจันทร์ที่บันทึกครั้งที่ 4 จะตรงกับวันที่เท่าใด และเป็นวันข้างขึ้นหรือข้างแรมนั่นเองค่ะนะ เขาบอกว่า เขาบันทึกครั้งที่ 1 ในวันที่ 3 ถูกไหม อยากรู้ว่าวันครั้งที่ 4 เนี่ยนะคะจะตรงกับวันที่เท่าไหร่ เป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมนั่นเองค่ะ ก็คือจากตรงนี้สังเกตดีๆนะ จันเพ็ญเนี่ยคำว่าจันเพ็ญเนี่ยคือวันอะไร วันจันเพ็ญก็คือ 15 ค่ำถูกไหม นะคะ เป็นขึ้นนะคะ 15 ค่ำ เป็นขึ้น 15 ค่ำเดี๋ยวครูเขียนใหม่ นะคะ เป็น ขึ้น 15 ค่ำถูกไหมคะนะจากนั้นภาพที่1อะค่ะเป็นขึ้น 15 ค่ำเสร็จแล้วสังเกตค่ะนะก็แสงสว่างจากดวงจันทร์หายไปเรื่อยๆจนถึงกระทั่งวันที่5ถูกไหมคะที่เขาสังเกตวันที่5เนาะคือเป็นวันจันทร์ดับก็คือเป็นวันแรม15ค่ำนั่นเองค่ะ แรม15ค่ำ จากนั้นภาพที่1อะนะคะภาพ1นะคืออะไรเอ่ย คือขึ้น15ค่ำถูกไหม ต่อไปค่ะภาพที่2ก็นะคะภาพที่2นะถึงอะไรเอ่ยนะคะถึงภาพที่4ถูกไหมเนี่ย2ถึง4นะตรงเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ยเป็นวันแรมถูกไหมคะเป็นวันแรม ต่อไป ภาพที่5นะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นแรม15ค่ำ นะ เป็นแรม15ค่ำ อ่ะ จากนั้น ดังนั้นปุ๊บ เรารู้ว่าวันขึ้น 15 ค่ำเนี่ยนะคะ ก็คือวันที่ 3 เมษาถูกไหม 3 เมษา นะคะ จากนั้นให้น้องๆนับไปอีกกี่วัน 15 วันถูกไหม 15 วันนะคะ ก็ตกไปวันที่เท่าไหร่เอ่ย 18 ถูกไหม นะคะ อีก 15 วันเนาะ ก็วันที่ 18 เมษาใช่ไหม ประมาณนี้ นะคะ 18 เมษาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวันแรม 15 ค่ำ แต่ทำไมเอ่ย เขาถามว่าวันที่ 4 นี่วันที่ 4 จะตรงกับวันที่เท่าไหร่ สังเกตวันที่ 4 เนี่ย น่าจะประมาณ แรม นะคะ ประมาณ อันนี้อย่างเช่นที่ 3 เนี่ยมันกึ่งกลางถูกไหม ถ้ากึ่งกลางก็จะประมาณแรม 8 ค่ำถูกไหมคะ ส่วน 4 เนี่ยนะคะ ก็ประมาณ 9 ถึง 14 ถูกไหม ดังนั้น 9 ถึง 14 ถูกไหมคะ วันแรมอะนะ แรม 9 ถึง 14 ค่ำ ดังนั้นภาพที่ 4 เนี่ย มันก็น่าจะเป็น ตรงนี้ คือตรงเนี้ย นะคะ คือทั้งหมดต้อง 15 ถูกไหม ถ้านี้ครู ก็จะ ยังไม่ถึงไง ถูกไหม 8 บวก 15 ได้ประมาณ ไอ้ 3 บวก 15 ก็ประมาณ 18 ใช่ปะ มันยังไม่ถึงวันที่ 18 แต่ใกล้เคียงมากที่สุดแล้ว ที่มันจะมืดเต็มดวงถูกไหมคะ ดังนั้นก็ต้องเป็นวันอะไรเอ่ย วันแรม วันแรมเนาะนะคะ ประมาณ 13 ถึง 14 อ่ะนะคะ ก็วันที่ 14 เมษายนนั่นเองค่ะ นะ โอเคนะ ก็สรุปว่า อ่ะ ครูพูดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันว่า คือจากตรงเนี้ย เห็นดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ยเป็นวันขึ้น 15 ค่ำใช่ไหม อันเนี้ยทำไมเอ่ย ดวงจันทร์มืดสนิทเลยนะคะ เป็นแรม 15 ค่ำ ตัวนี้กึ่งกลางก็จะเป็นขึ้นนะคะ ขึ้นประมาณ 8 ค่ำ ถูกไหม ในช่วงนี้อาจจะเป็น เอ้ย ขอโทษค่ะ เป็นแรมประมาณ 8 ค่ำนะ อันที่ 3 ส่วนอันที่ 2 เนี่ย ก็จะแรมประมาณ 1 ถึง 7 ค่ำ ส่วนอันที่ 4 ก็ประมาณแรม 9 ถึง 14 ค่ำนะ ถูกไหม ส่วนอันที่ 5 นี่คือแรม 15 ค่ำ เพราะเป็นจันทร์ดับทันทีเลย ส่วนวันที่นะคะ อันที่ 1 เนี่ย คือวันที่ 3 ถูกไหมคะ ส่วนอันที่ 5 เนี่ย ที่ครูคำนวณแล้วประมาณว่า ประมาณวันที่ 18 ถึง 19 เมษายน ถูกไหมคะ นะ จากตรงเนี้ย วันที่ 3 ก็จะประมาณวันที่ 11 ถูกไหม นะคะ 11 นะ เราบวกประมาณ 7-8 วันนะคะ ก็ 8 วันสินะถูกไหมคุณต้องพูด8นะ ประมาณ 8 วันก็ประมาณที่ 11 ถูกไหม3เนี่ย 3 เมษาบวกอีก 8 วัน ก็ตัวเนี้ยคือ 11 ถูกไหมล่ะคะนั้นเพิ่มอีกประมาณ 8 วันอ่ะ นะ หรือ 7-8 วันก็เป็นวันแรม 15 ค่ำดังนั้นต้องมากกว่า 8 วัน ถูกไหมนะคะ ก็จะมีตรงนี้ขอไข่กับคอควาย เห็นปะ แต่ทำไมเอ่ย ขอไข่มันเป็นข้างขึ้นไงผิด เพราะทั้งหมดเนี่ยมันคือข้างแรมหมดเลย ทั้งหมดมันคือข้างแรมหมดเลยดังนั้นเลยตอบข้อคอควายนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูข้อที่ 3 ยังอยู่ในเรื่องของระบบสุริยะอยู่นะคะนะ เรื่องดาราศาสตร์นั่นเองค่ะ ตารางแสดงข้อมูลของดาวเคราะห์ต่างๆ ที่เป็นบริวารของดาวฤกษ์แม่ดวงเดียวกันนะคะ มีชื่อดาวเคราะห์ A B C D คาบการโคจรเป็นปีนะคะ 1.2 3.0 9.0 และ 4.5 แล้วก็มีมวลนะคะ เท่าของมวลของโลก เวลาในการหมุนรอบตัวเองนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ จากตรงนี้นะคะ จากตรงนี้นะ เขาบอกว่าข้อใดเรียงลำดับดาวเคราะห์ เขาให้เราเรียงลำดับดาวเคราะห์ A B C D ตามระยะทาง ถึงดาวแม่จากใกล้ไปไกลได้ถูกต้องนะคะ เอาเป็นว่าคาบการโคจรนะคะ จะบอกนะคะ จะบอกนี่บอกว่าระยะทางเนาะถึงดาวแม่ คือเอาง่ายๆคือประมาณว่า คาบโคจรนะคะ ก็คือเวลาที่ดาวดวงนั้นนะคะโคจรรอบดวงอาทิตย์1รอบ หรือเอาง่ายๆคือถ้าดาวอยู่ไกล มันก็ใช้เวลานานถูกไหม ระยะทางมันนาน มันวงมันกว้างอะค่ะ ถูกไหมคะนะ ประมาณนี้เป็นอันเนี้ย แล้วก็อันเนี้ยสมมติ อ่ะอยู่ตรงนี้อยู่ไกลมันก็มุมก็ว่ากว้างถูกไหมแต่ถ้าอยู่ตรงนี้มุมก็จะแคบลงนะคะระยะทางการโคจรนะคะ มันก็จะดู แคบลงอย่างนั้นนะคะ ดังนั้นให้ดูแค่คาบโคจรก็พอนะ เรียงจากอะไรคะ เรียงจากใกล้ไปไกล เห็นไหมอ่ะใกล้สุดดูนะ A เนี่ยเท่าไหร่ 1.2 ถูกปะ B เท่าไหร่คะ 3.0 ถูกปะ D 4.5 และ C คือ 9.0 เนี่ย ก็เรียงลำดับ A B D C แบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ จากใกล้ไปไกล นะคะ ใกล้ ไปไกลถูกไหม นะคะนะใกล้ไปไกลก็คือ อ่ะดูระยะเวลาน้อยไปมากค่ะ ประมาณนี้ ดังนั้นตอบ A B D C ตอบข้ออะไรเอ่ย